Bang Aor ร่วมสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรสสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ว่ากันว่าวิชานี้เป็นการออกกำลังกายที่สนุกสุดเหวี่ยงนะครับและทำให้ผู้เรียนเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกับการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบทุกทิศทุกทางจะเป็นอย่างไรไปถึง Bang Aor ช่วงนี้เลยครับ
อุ้ยเอวย่อ
คุณผู้ชมครับ มีจดหมายท้าประลองมาจากจอมยุทธหญิงท่านหนึ่งเขาอยากจะท้าทายความแข็งแรงกับผมแม่และแม่แมนอย่างผมมีหรือจะยอมครับอุ้ย พูดแล้วขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปท้าประลองความแข็งแกร่งร่างกายกับเธอดูนะครับ
ที่นี่คือโรงเรียนสอนเต้นrumPUREEครับเป็นโรงเรียนที่รวบรวมศาสตร์และศิลป์ของการเต้นที่เรียกได้ว่าครบรสหลากอารมณ์ และที่โชว์อยู่นี่ก็คือหนึ่งในวิชาการเรียนศิลปะการเต้นที่เรียกว่า Pole Dance
ไม่ไหวแล้ว
ส่วนสาวสวยท่านนี้เป็นใคร งานนี้ต้องรบกวนคุณโจ๊กเกอร์แล้วล่ะครับ
ช่างเป็นการแสดงที่สวยแล้วก็เซ็กซี่มากเลยนะครับ ว่าแต่ ชื่ออะไรอะตัวเอง
ครูเปิ้ลค่ะ
ครูเปิ้ลโอ้ยชื่อเพราะนะ
ที่โรงเรียนrumPUREEกับ Bang Aor ค่ะ
ไอการแสดงแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรครับครู
Pole dance ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ
Pole dance เป็นไงครับ
แหม เคยได้ยินคำว่าเต้นลูกสาวไหม
อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยครูบอกสั้นๆแต่แรกเลยเข้าใจเลย
ใช่ไหม
ตืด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 ่
ไม่ใช ไม่ใช่ จริงๆ pole dance เนี่ยเป็นกีฬาประเภทหนึ่งเลยนะ
ครับ
รู้หรือเปล่า คุณโจ๊กเคยเห็นพวกกีฬายิมนาสติกเข้าจังหวะไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับเป็นยิมนาสติกลีลาใหม่อะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะนั่นนะคะก็จะคล้ายๆกับประเภท pole dance
แล้วเราจะได้อะไรจากการเต้น pole dance แบบนี้บ้างครับ
โหฝึกเยอะเลยค่ะ อันดับหนึ่งก็คือความแข็งแรง 2 ความยืดหยุ่น 3 คือฝึกสมาธิ เพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยคือเราจะต้องมันค่อนข้างอันตรายใช่ไหมคะ เราก็ต้อง
ครับ
โฟกัสนิดหน่อย แล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมต้องนุ่งน้อยห่มน้อย
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองทำเอ็กซ์ไซส์คุณโจก็จะพอทราบ
พูดสักขนาดนี้นะครับไหนๆแล้วนะครับวันนี้ครูเปิ้ลช่วยทำให้ผมถึง Bang Aor หน่อยผมอยากรู้เหมือนกันนะครับมันจะ ยากสักแค่ไหน
คุณโจ๊กคิดว่าคุณโจ๊กทำได้ใช่ไหม
เอาละครับคุณผู้ชมได้รู้จัก pole dance กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจริงๆแล้ว pole dance หรือที่เราเรียกกันว่าเต้นรูดเสาจริงๆแล้วเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอเมริกาครับ
ตายแล้ว
ดีมากค่ะตัวต้องเอียงมาด้านนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงพร้อมยังทำขึ้นไหม ไหวไหมคะรู้สึกเหมือนทรมานนักเรียนยังไงไม่ทราบ
สงสัย จะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเชิงกรานครับผม <laughs> โอ้ย
แต่ที่หลายคนมักมีภาพจำที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับการเต้นโพลแดนซ์ก็น่าจะเป็นเพราะภาพที่เราพบเจอการเต้นแบบนี้ก็มักจะอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีและเสื้อผ้าที่มีอยู่น้อยชิ้นทำให้ดูแล้วเซ็กซี่สุดๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้ตรงนี้นี่อยากให้มันเลื่อนเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าปุ๊บ
ลื่นเลย
โดนกางเกงปุ๊บลื่นเลย เพราะว่าเราจะต้องใช้ผิวหนังที่จะต้องติดกับตัวเสานะคะให้มันยึดอยู่
ครับ เป็นช่วย ยึดนะครับ ครูครับครูครับได้แล้วครับผม
แล้วขาคุณโจ๊ก
ขาเอาไว้วันอื่นครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับผม
ไหวไหมไหวไหม
ไม่เอาแล้วโคแดน
โจ๊กถึง Bang Aor ยังคะว่าทำไม pole dance มันถึงต้องเซ็กซี่แล้วก็ต้องใส่สั้นขนาดนี้
ถึง Bang Aor แล้วครับ สุดๆเลยครับครู